เรามาฝึกอ่านออกเสียงกันต่อนะคะกับสระที่เหลือ ก่อนหน้านี้พี่ตี๋ก็ได้ทำคลิป เกี่ยวกับ พยางค์นะคะ พยัญชนะ ตัวสะกด แล้วก็คำศัพท์ ในภาษาฝรั่งเศสที่สะกดด้วยสระต่างๆเดี๋ยวทบทวนให้นิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้พี่ตี๋ได้ พูดถึงเสียง R E E R E O U แล้วก็ องนะคะ เรามาต่อกันนะคะกับ เสียง อัง อังนะคะ สะกดด้วย E N ที่คุณเห็นนะคะ ไม่ว่าจะสะกดด้วย E N R E N E E N Y N R E M E E M ทั้งหมดนี้นะคะออกเสียง อัง สระที่สะกดด้วย O E ออกเสียงอัว อัว เหมือนสระอัวนะคะ O N ออกเสียงว่า อง O M ก็ออกเสียงว่าองเหมือนกันนะคะ O N O M ออกเสียงว่าอง ลองฝึกอ่านออกเสียงตามพี่ตี๋ด้วยนะคะ แล้วก็ดูรูปปาก แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ใส่หูฟังนะคะ ก็จะได้ยินเสียงที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ตัวสระต่อไปคือ O E ออกเสียงว่า อู อู นะคะ O E ออกเสียงว่า อู ตัวสะกดที่ เห็นนี้นะคะ E E ออกเสียงว่า V V O O สะกดด้วย R E ออกเสียงว่า O หรือเราจะเขียนว่า E R E ก็ออกเสียง O รวมไปถึงตัว O ด้วยนะคะ ออกเสียงว่า O E E ออกเสียงว่า เอ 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 นะคะ หรือเราจะเขียนแบบนี้ก็ได้ O E U ก็ออกเสียงว่า เอ เหมือนกัน O E N ออกเสียงว่าอวง อวง O E N อวง เสียงสุดท้ายนะคะ สระตัวสุดท้ายที่คุณเห็นนะคะ E E N ออกเสียงเอียง เอียง เอียงซ้าย เอียงขวานะคะ เอียง พี่ตี๋จะยกตัวอย่าง คำศัพท์นะคะที่สะกดในแต่ละ ตัวอักษรในแต่ละสระ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ทบทวนให้ดูนะคะยกตัวอย่าง อย่าง R เช่นคำว่า banana banana ตัว e นะคะเสียง e อย่างเช่นคำว่า m m m e m b s d นะคะ เสียง เอ เอ ที่มี accent aigu นะคะ ยกตัวอย่างเช่นพี่ตี๋จะยกตัวอย่างคำศัพท์ préparer préparer ที่แปลว่าเตรียมนะคะ เตรียม เตรียมพร้อม เตรียมตัว ถ้าสมมติว่า préparer ลงท้ายด้วย er ก็อ่านว่า préparer เป็นคำกริยาที่ยังไม่ได้ผันนะคะ หรือเราเรียกว่า verbe à l'infinitif คือคำกริยาที่ยังไม่ได้ผัน อีกตัวหนึ่งที่คุณเห็นนะคะ préparer ที่ลงท้ายด้วย ez อันนี้ก็คือคำกริยาที่ผันตามรูปประธาน vous เสียงต่อมานะคะที่สะกดด้วย r accent grave ไม่ว่าจะเขียนด้วย re e i e t เพิ่มมาอีกคำหนึ่งก็คือ e s t ที่เห็นทั้งหมดนี้ก็ออกเสียง r นะคะ r ยกตัวอย่างคำศัพท์นะคะ อย่างเช่นคำว่า แม่ค่ะ แม่ค่ะ ที่แปลว่าคุณแม่ หรือแปค่ะ ที่แปลว่าคุณพ่อนะคะ อันนี้คือเสียงแอ เสียงแอ ต่อไปเสียง e นะคะ e อันนี้มีเยอะเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า lire pierre เสียง e จะง่ายนะคะ e ค่ะ ต่อไปเสียง o o อย่างเช่นคำว่า beau beau คือคำว่าเสียงตัว o เนี่ยไม่ว่าจะสะกดด้วยตัว o ตัว r e e r e ก็ว่า o เหมือนกันนะคะ อย่างคำว่า l'eau de l'eau หรือคำว่า au อย่าง au magasin เสียงต่อมาก็คือตัว e นะคะ ตัว e ตัว e ก็อย่างเช่นคำว่า rue la rue ที่แปลว่าถนนนะคะ หรือ lu lu on on ก็อย่างเช่น maman เสียง a อย่างเช่นคำว่า pain du pain ที่แปลว่าขนมปังนะคะปัง หรือคำว่า matin matin raisin เป็นต้น ต่อไปเสียงอัว เสียงอัวก็อย่างเช่น voir หรือ moi ตัว เสียงอง อย่างเช่นคำว่า ลง ลง บง เสียงอู เสียงอู rouge rouge ที่แปลว่าสีแดงอะนะคะ rouge เสียงวีนะคะ e e ก็อย่างเช่นคำว่า oui นะคะ <laughs> oui ที่แปลว่าใช่นะคะ หรือ la nuit กลางคืนค่ะ เสียง o ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ เสียงเออที่สะกดด้วยเออ e ก็อย่างเช่น ชหรือเสียงหรืออย่างคำว่า sœur นะคะ sœur ที่แปลว่าพี่สาวน้องสาวนะคะ หรือคำว่า œuf un œuf ที่แปลว่าไข่นะคะ เสียงต่อมาคือ o e n นะ วัง วัง อย่างเช่นคำว่า กวาง บวง ชวง Point ค่ะ ตัวสุดท้ายที่จะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เสียง e e n ที่ออกเสียงว่าเอียงนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่าเบียง เชียง เรียง มันจะมีเสียง ที่บางที เสียงควบกล้ำที่ หลายคน เอ่ยมานะคะว่าเสียงยากนะคะ คือเสียงที่มีเสียงแอ รวมอยู่ด้วย ยกตัวอย่างเช่นคำว่า bruit bruit คือมันจะมีตัว r แทรกเข้าไปนะคะ bruit bruit ต้องฝึกนะคะ ฝึก อาศัยที่การฝึกค่ะ หรืออย่างเช่นคำว่า vrai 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 สมัยก่อนนะพี่ตีจะ ออกเสียงสองคำนี้ สับสนนะคะ คือคำว่า ชีสเนย fromage fromage ที่แปลว่าชีสนะคะ กับอีกอันหนึ่ง ลองดูนะคะ fromage คำที่สอง fourchette fourchette ที่แปลว่าส้อมนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือ formation สามคำที่คุณเห็นเนี่ยออกเสียงแตกต่างกันนะคะ คำแรกก็คือคำว่า fromage คำที่สองออกเสียงว่า fourchette คำที่สามออกเสียงว่า formation แถมอีกคำหนึ่งนะคะคำที่สี่ อย่างเช่นคำว่า pharmacie pharmacie ที่แปลว่าร้านขายยา คือถ้าสมมติว่าเราออกเสียงแบบไม่ถูกอ่ะ ผู้ฟัง เขาก็จะได้ยินในความหมายที่ผิดเพี้ยนไปนะคะ แนะนำว่าแรกๆอ่ะให้พูดช้าๆชัดๆทุกพยางค์นะคะ อย่าเพิ่งรีบ พูดให้เหมือนเจ้าของภาษา เพราะจากประสบการณ์ที่พี่ตีได้ลอง ฝึกอ่านฝึกพูดมา เวลาเรายังไม่มีความชำนาญในเรื่องการออกเสียง ผู้ฟังเขาจะไม่เข้าใจว่าเธอพูดอะไรนะคะเพราะฉะนั้นให้พูดช้าๆชัดๆยังไม่ต้องกังวลนะว่า แต่ละ เขาคงจะคิดว่าเราไม่เก่ง ความจริงแล้วก็อาจจะไม่เก่งก็ได้นะครับอาจจะเป็นอย่างที่คือถ้าเราพูดแล้วเขาเข้าใจแสดงว่า เราออกเสียงถูกแต่ถ้าเกิดว่าเขายังฮะอะไรเงี้ยแสดงว่าเราออกเสียงไม่ถูกนะคะ คือทุกวันเนี้ยพี่ติก็ยังต้อง คือยังพูดได้ไม่ ยังไม่คล่องอ่ะยังไม่มีความ เชื่อมโยงยังพูดได้ไม่ค่อยดีนะคะมันเหมือนกับแบบ ยังต้อง ใช้ความตั้งใจอ่ะในการที่จะพูดอ่ะอย่างตอนเช้าอ่ะพี่ติบอกว่าJe vais aux toilettes ฮะเนี่ยแฟนพี่ติเขาก็ฮะ Je vais aux toilettes toilette ไม่ใช่ toilette toilette อะไร toilette toilette Je vais aux toilettes มี คือ แฟนพี่ตีเขาเป็นคนแบบ strict อะต้องแบบพูดให้ชัดนะ ต้องให้เป๊ะๆคือก็ดีอะเพราะว่าพี่ตีจะได้มีความระมัดระวังในการพูดในการออกเสียงอะคือบางที พอเราพูดจน เคยชินอะจะทำให้ เราลืม ความสำคัญในการออกเสียงอะ Je vais aux toilettes Je vais aux toilettes คือเสียงตัวเล็ตอะมันออกเสียงอัว ตัว toilette ค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามอะไรหรืออยากจะให้พี่ตีทบทวนภาษาฝรั่งเศสเกี่ยวกับอะไรนะคะคอมเมนต์บอกพี่ตีนะคะเน้นย้ำว่าทบทวนภาษาฝรั่งเศสสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะยังไม่ถึงขั้น A2 B1 ยังไม่ทำนะคะพี่ตีจะทบทวนให้กับผู้ที่เริ่มต้นเรียนคือแบบไม่รู้ภาษาฝรั่งเศสเลยนะคะ สำหรับเหมือนกับเราเรียน A1 นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมานะคะแล้วก็ ถ้าชอบนะคะถ้าชอบหรือถ้าอยากให้พี่ติทำคลิปอีกก็กดหัวใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่ติด้วยนะคะ ค่ะ เอาละค่ะได้เวลาต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะไปเตรียมทำอาหารกันกินค่ะเพราะตอนนี้ ก็ 6 โมงเย็นแล้วนะคะที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ Merci, bonne soirée. Bonne soirée. À la prochaine.